ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับ 311 Channel แล้วก็ Morning Moon Village หมู่บ้านพระจันทร์ยามเช้าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราไปสำรวจในโซน Rocky Road แล้วก็ Pleasant Garden นะคะ เป็นโซนเปิดใหม่ของ Morning Moon Village แล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองสำรวจในโซน Pine Valley ดูนะคะ ตัว Pine Valley เนี่ยก็มีไอเทมเพิ่มขึ้นมานะคะ หลักๆคือ 2 ตัวด้วยกันก็คือตัว ลูกสนนะคะกับตัวกระรอกนะคะ ซึ่งลูกสนเนี่ยลักษณะจะเป็น ประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับ การเก็บดอกไม้ในโซน Follow Wood นั่นเอง ตัวลูกสนเนี่ยก็จะเอาไปแลกเป็นลูมี่นะคะ ได้ตาม rate แต่ละลูกก็จะไม่เท่ากันอย่างอันนี้ 0.05 นะคะ ก็ 0.05 บ้าง 0.03 บ้างนะคะ ก็แล้วแต่ลูกที่เราเก็บได้ไม่เท่ากันเหมือนดอกไม้นั่นเองนะคะ ตัว rate ราคาตั้งแต่ 0.03 จนถึง 0.05 ลูมี่ต่อ 1 ลูกนะคะ ในขณะที่ดอกไม้เนี่ยก็จะอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะคะ เป็น 0.08 0.05 ลูมี่ต่อ 1 ดอกนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ปรับ rate ใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่ ปรับปรุงเกมไปเมื่อสักเดือนที่ผ่านมานะคะ จากเดิมเนี่ยราคาดอกไม้ก็อยู่ที่ 0.5 0.8 นะคะ 0.7 บ้างนะคะ อย่างตัวนี้ 0.79 นะคะ ทิวลิปเนี่ยก็อันนี้คือราคาดอกเก่าที่เก็บไว้นะคะ ส่วน ตัวดอกใหม่ก็จะลดลงไปอีกนะคะ ก็จะถูกลง อันนี้คือ1ไอเทมที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อีกไอเทมหนึ่งในโซน Pine Valley ที่เพิ่มมาก็คือตัว กระรอกนะคะ ตัวกระรอกเนี่ยเวลาเราเก็บกระรอกเนี่ยก็จะได้เป็นหนังกระรอกมานะคะ ได้เป็น leather มา 1 ตัวเนี่ยจะให้หนังกระรอกทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกัน นะคะ ซึ่งตัวหนังเนี่ยเราก็สามารถเอาไป craft ของนะ อย่างคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เอาไป craft ตัวMatilda Silk Slipper นะคะสำหรับใส่เข้าในโซนเห็ดพิษก็ป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงพิษจากเห็ดได้ถึง 20 ถึง 25% ด้วยกัน อันนี้คือเป็นประโยชน์ของหนังกระรอกนะคะ ที่เราจะเก็บจากโซนนี้เท่านั้นนะคะ ตัวลูกสนกับตัวกระรอกเนี่ยมีแค่โซน Pine Valley เท่านั้นนะคะ พอเข้ามาในโซนฝั่งนี้นะคะ สิ่งเวลาเป็นปกติเลยนะคะ ก็คือเราเดินมาฝั่งซ้ายมือก่อน นะคะ ก็จะมีตรงช่องเล็กๆนะคะ ก็จะมีช่องเล็กๆฝั่งนี้ให้เราลองเดินมาสำรวจดูก่อน บางทีอาจจะมีรังไม้กล่องไม้นะคะ บริเวณนี้วันนี้ไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรก็ลองดูนะคะข้างในโซนหินเนี่ยบางทีก็มีกล่องสมบัตินะคะ แต่วันนี้ไม่น่ามีไม่เดินเข้าไปก็แล้วกันนะคะ พอถัดมานะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีรังไม้อีกจุดหนึ่งให้เพื่อนๆลอง สังเกตดูนะคะ ถ้าเข้ามาในครั้งต่อๆไปเนาะ นะคะ คราวนี้ พอเข้ามาโซนฝั่งด้านนี้นะคะ ต้องทำการฟันต้นไม้ออกประมาณสัก2ต้น อันนี้เราฟันออกไปแล้วนะคะทำการฟันต้นไม้ไป2ต้นเพื่อที่จะเข้ามาลานตรงนี้นะคะ ลานกว้างๆตรงนี้นะคะ ก็ลานกว้างๆตรงนี้ปกติก็จะมีกระรอกนะคะ มีกล้วยบ้าง แอปเปิลบ้างนะคะ ก็อยู่ในจุดนี้นะคะ ถ้าก่อนที่จะปรับปรุงเกมเนี่ยเราสามารถเดินเข้ามาได้เลยในโซนนี้นะคะ แต่ว่าพอปรับปรุงเกมมาใหม่เนี่ยอาจจะต้องฟันต้นไม้สัก2ต้นก่อนเพื่อที่จะมาถึงตรงนี้นะคะ พอเข้ามานะคะก็เก็บกล้วยก่อนเลยนะคะ แล้วก็เราจะเจอกระรอกเนาะ ตัวกระรอกเนี่ยถ้าเขามีเนี่ยหาไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาจะ เหมือนเขาจะวิ่งเข้ามาหาตัวละครตัวผู้เล่น ด้วยนะคะ ก็ให้บางทีเราลองยืนอยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะวิ่งเข้ามาแล้วให้เราเจอนะนี่ตัวนี้หาไม่ยากถ้ามีนะคะ ก็จะเป็นโซนตอนเข้ามาเนี่ยจุดหนึ่งแล้วก็เป็นโซนนี้อีกจุดหนึ่งถ้าตัวกระรอกนะคะวิธีการเก็บก็คือเราทุบ ที่กระรอกได้เลยนะคะ เราทุบที่ตัวกระรอกได้เลย1ครั้งนะคะ เขาก็จะวิ่ง วนๆหน่อยนะคะ ให้เราก็จะหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งให้เราทุบจังหวะนั้นนะคะ1ครั้งหนึ่งตัวกระรอกเนี่ยให้หนังมา2ชิ้นนะคะ ก็เราได้หนังมา2ชิ้นเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ตัวนี้สังเกตตัว ลูกสนนะคะ ก็จะแอบอยู่ต้นไม้เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ บริเวณตรงกลางเนี่ยนะคะ จะมีลูกสนอยู่ แต่เราจะเก็บลูกสนได้ก็ต่อเมื่อเราทำการฟันต้นไม้นะคะทำการฟันต้นไม้ ออกไปก่อนนะคะ ตัวลูกสนที่ติดอยู่กับต้นเนี่ยก็จะร่วงลงมา มันจะไม่เหมือนดอกไม้ที่ขึ้นอยู่แล้วเราก็เก็บได้เลยนะคะ ในดอกไม้ในโซนฝั่ง Floral Wood เนี่ยเราจะเก็บได้เลย แต่ลูกสนเนี่ยจะต้อง ฟันต้นไม้ก่อนแล้วก็เก็บนะคะหลังจากนั้นก็เก็บมาใช้สี energy ในการเก็บ เหมือนกันนะคะ เหมือนกับการเก็บดอกไม้เก็บหญ้าทั่วๆไปนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ บางทีเนี่ยตัวกระรอกเนี่ย อาจจะ อุ้มเหมือนเขาจับ มีลูกสนมาด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งกระรอกที่เป็นกระรอกแล้วฟันได้หนัง2ชิ้นกับ ตัวกระรอกที่ทุบแล้วได้ลูกสนติดมาด้วยนะคะ ก็มีทั้ง2แบบนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ เราไปกันต่อที่โซนนี้นะคะ ตัว Pine Valley ก็ พลังงานเราหมดนะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวเติมพลังงานไปก่อน จะเข้ามาโซนต่อไปนะคะ ปกติไอตัววงล้อมหินตรงนี้นะคะ ก็บางครั้งเราก็จะเจอเป็นกล่องสมบัตินะคะ เป็นกล่องสมบัติ ซึ่ง ก็ตรงนี้นะคะ เคยเปิดเจอเป็น rare item เหมือนกันนะคะ เป็นพวก เหมือน เป็นมุกอะนะคะ ตัว pearl เนี่ยนะคะ ตัวไข่มุกเนี่ยก็เก็บได้จากโซนฝั่งนี้เหมือนกัน แลกได้ 3.2 ลูมี่นะคะ ก็ตอนนี้ลูมี่ละ 50 กว่าบาท ก็ 150 กว่าบาทสำหรับการเปิด ตัวกล่องอันนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูถ้าเข้ามาโซนนี้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ในหินตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็คือไม่เจอนะคะ วันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกันต่อ อีกโซนหนึ่งที่เป็นจุดลับนะคะ จุดลับก็คือเป็นบ่อน้ำที่เขาเพิ่มขึ้นมา เพิ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ หลังจากที่ปรับปรุงเกมเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ โซนนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเข้ามานะคะ ให้เพื่อนๆลองดูอีกรอบต่อไปนะคะ ถ้าเผื่อได้เข้ามาในโซนฝั่งนี้นะคะ ก็ ฟันต้นไม้มา2ต้นนะคะ แล้วก็เดินเข้ามา ด้านในก็จะมีลานกว้างๆอีกลานหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้บางครั้งก็จะมีตัวกระรอกเหมือนกัน แล้วก็มี NFT มีกล้วยแอปเปิลเหมือนให้เราเก็บได้เหมือนกันนะคะ ก็เดินสำรวจก่อนไม่มี แล้วก็จะเข้าไปโซนด้านในนะคะ โซนด้านในก็จะเป็น อ่าง นะคะ อ่างน้ำ บ่อน้ำอย่างที่บอกนะคะ จุดนี้เราสามารถจะเจอกระรอกแล้วก็ลูกสนได้เหมือนกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ให้เราลองเดินสำรวจบริเวณอีกสักรอบนึงนะคะ วันนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ น่าจะมีได้กระรอกมา1ตัวนะคะ ตรงโซนตรงกลางแค่นั้น ก็เป็นอีกจุดลับจุดหนึ่งนะคะ ให้ถ้ารอบหน้าได้เข้ามาก็ลองเข้ามาดูนะคะ ก็เคยได้กระรอกจากจุดนี้2ตัวเหมือนกันนะคะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ลองเดินเข้ามาสำรวจตรงนี้ดูนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ ตัว Pine Valley นะคะ วันนี้เราเข้ามาก็ได้หนังกระรอกมา2ชิ้นนะคะ แล้วก็มีท่อนไม้ 37 ท่อนนะคะ มีหินอีก 11 ก้อนนะคะ แล้วก็ตัว NFT ที่ได้ก็จะมีกล้วย 1 ลูกนะคะ ที่เราเก็บจากโซนการเข้ามา 1 หินที่เข้ามาในโซนนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิป ต่อๆไป ออกมาด้วยนะคะ ก็ถ้ามีตอนไหนที่อยากจะพูดเบลอๆเหนื่อยๆเบื่อๆงงๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ